ตัดเล็บหนูตัดตรงนะคะ ห้ามตัดทะแยงแหลมๆนะ อือหือ มาจากไหนเนี่ยลูก
อะไรครับ
มาจากไหนคะ
แถวเอ่มนนทบุรีครับ พระรามห้า
อ๋อ อันนี้หนูเจ็บนิดนึงนะ
อะไรครับ
อันเนี้ย
เจ็บครับตรงนี้
นิดนึงค่ะ หนูไม่ชักเท้าค่ะลูก
โอเคครับ
ห้ามดึงเท้านะ ป้าจะทำให้เบานะ นิดนึง โอเค หนึ่ง สอง น่ารักจัง เจ็บแต่หัวเราะ อ่ะ เดี๋ยวนิดนึง โอเค
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห ลูก
โอ้ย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 
ออกแล้ว
โอเคครับ เจ็บมากเลยครับ
ถ้ามุมด้านนี้ตัดง่าย
อีกด้านไหวไหมครับ
มุมด้านเนี้ยตัดง่าย
อุ้ย
อ่ะ หนูอย่าเกรง
โอเคครับ
อึดใจเดียว
ได้ครับ อดทนนะ อ่า
ยัง
เจ็บนะครับ
โอเค
โอเค สู้ๆนะครับ
บอกตัวเองใช่ไหมว่าสู้ๆ
อ่า
ยังลูก
โอ้ย โอ้ยเจ็บโอ้โอ้
หนึ่ง สอง
อ่ะอ่า
ออกแล้ว ลูกเก่งมาก
โอ้โห สุดยอดเลย
ลูกเก่งมาก ไม่หัวเราะแล้วหรอ
<laughs> ร้อนมาก
อ่ะ ลูกดูนะ
โอ้โห
หนังพวกนี้หนูต้องเอาออก
โอเคครับ เจ็บมากครับ อือหือ
อ่ะ เสร็จ
จบแล้วครับ
อ่ะลูกโล่งไหม
ครับ
โล่งไหม
ครับผม
ไหวไหม
ใช่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวนะคะ โล่งนิดนึง
ปกติแล้วเล็บมันไม่ค่อยงอกขึ้นเลยครับไม่ค่อยงอกขึ้นข้างบนตรงนี้
ก็หนูตัดมันตลอดอาจจะเนื้อมันมาหุ้มเล็บอ่ะ
อืม
หนูต้องไม่งัดแงะ และแต่ว่าหนูทำแผลแบบไหน
เอ่มไม่ค่อยทำแผลครับ
อ่า ถ้าหนูไม่ทำแผลหนูไม่มีหายหรอก
อืม
หนูดูวิธีการทำแผลนะ
โอเคครับ
วิธีการทำแผลหนูต้องใช้น้ำเกลือเทราดที่แผลนะลูก น้ำเกลือเท อ่ะ หนูลองกดอย่างนี้แล้วหนูรู้สึกไง
อืมปกติดีครับ
อ่า ไม่เจ็บแล้วใช่ไหม
ผมเจ็บแผลใช่
อ่ะ นี่นะคะ น้ำเกลือนะ แล้วหนูก็ต้องใส่ยาเนื้อเจล ยาเนื้อเจล ใส่ให้ทั่วแผล แล้วก็หนูต้องใช้ตัวนี้คือตะข่ายกันแผลติด
อืม
ปิดให้เท่า ปิดให้ทั่วแผลนะคะ
เนี่ย
พอหนูปิดแล้วหนูก็ใช้สำลี ปิดแบบนี้ แล้วหนูก็พันแผล เขาน่ารักมาก เขาเจ็บแต่เขาหัวเราะนะคะลูก ถ้าหนูทำแผลแผลหนูจะหายไว แต่ถ้าเกิดหนูไม่ทำแผลและหนูปล่อยให้มันเป็นเนื้อดำๆ หนูไม่มีหายค่ะ หนูต้องทำแผลทุกวันนะคะ หนึ่งอาทิตย์ส่งนิ้วมาให้ป้าดูด้วย
โอเคครับ